สวัสดีครับ ผม Sun Today นะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำขึ้นมา เพื่อเป็นความทรงจำนะครับว่า ผมได้ประสบความสำเร็จก้าวแรกนะครับ เป็นครั้งแรกดีกว่าในการทำ ยูทูป นะครับ ผมก็ได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยในตอนนี้ก็ เอ่อ อยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท สี่สิบเก้า สตางค์นะครับ ผมได้รับโอนมาจากต่างประเทศนะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นบิลให้ดูนะครับ เงินก้อนแรกนี้นะครับ ผมก็จะให้แม่นะครับ ผมก็ได้โอนให้แม่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนแรกที่เราทำอะไรด้วยแบบว่าน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับ เหมือนคนแบบว่าเหมือนเพื่อนๆนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเองนะ ก็ทำงานเงินเดือนเดือนแรกนะครับ เราให้แม่ใช่ไหมครับ ผมก็ เอ่อ ผมจะเอาฤกษ์เอาชัยประมาณนั้นแหละ ผมก็จะให้เงินก้อนแรกที่ผมได้จาก ยูทูป ครับ ให้แม่นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรบอกแม่นะครับ ว่าผมได้โอนเงินนะครับ ให้แม่นะ สามพันสามร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ เพราะว่ามันติดสตางค์นะ ผมก็เลยโอนเกินไปนะครับ หน่อยหนึ่งนะ ก็ผมให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมได้มา อ่า เดี๋ยวผมก็จะลองโทรหาแม่ดีกว่านะครับ โทรบอกแม่นะ ว่าเราได้โอนเงินก้อนแรกนะครับ ให้แม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงินก้อนแรกผมก็ภูมิใจนะครับ ถือว่าถึงแม้จะเป็นเงินน้อยนิดนะครับ อันน้อยนิดถึงแม้จะได้ปีหนึ่งได้ไม่กี่ครั้ง หรือปีละครั้งก็ตามนะครับ ผมถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นโบนัสให้ตัวเองดีกว่าเนาะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่รายได้หลัก ฮัลโหล
นะ
เออ แม่เองโอนเงินมาให้เด้อ
เออ
เออ โอนเงิน ยูทูป แหละ หาก็ได้เมื่อวานเนี่ย
บอก
สามพัน สามพันสามร้อยห้าสิบหกบาทเองโอนไป
เออ
โอนเข้าแล้วแหละ
นะ
เฮ็ดหยังอยู่ซะนี่
เป็นยังไงกับกี่เขาอย่า
กินข้าวเช้าบะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นุชกับทามามึงอยู่
ฮะ
มากะไม่ใช่นุช
แม่ซิน
เขามาอยู่ในแล้วมาอยู่ในวัดป่าอยู่ละ
อ๋อ แม่ซีนุช
เออคนที่มึงพาไปโรงพยาบาลนั่นเลย
อ๋อ
เราโรงพยาบาลแต่ว่าโอ้ฉันมาแล้วบอกว่าฝากความมันแล้วไม่อุ่นฉันลงมาเล่นน้ำเนี่ยเด้อนะ
อ๋อ <laughs>
เออ ก็ว่าว่าแล้วมันมาแล้วจะมายามใดก็มา บอกเขามาดู
ฝากความหยังกับแม่บักเอซะบ่
ว่ามาแล้ว
เราบ่เอ้าอีแม่ลงไปบ่ได้เห็นเลาติซะเราจื้อบ่ได้บ่
เราก็ชื่อว่าได้มา ก็ชื่อเราก็ได้คือกัน
<laughs>
นะตอนนี้ข้อวัวแล้วก็ เออค่ะนี่นะนั่นแหละคุณนะ
เออ อืม